เอาแล้วเพื่อนใจหืดแล้วเพื่อนแล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วโว้ยเทพพรพลเอสีนาวาจากบ้านนาโพเริ่มจะพายแรงแซงนี้พายแรงแซงนี้แต่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ในเมื่อเทพพรใจเทพใจลงหมดแล้ว
พายใหญ่นะครับต้องใส่เสื้อของนะครับโทรทัศน์หมายเลข3ไทย PBS
แข่งเรือเนาะพี่น้อง แข่งเรือหมดเฮาจังสิ
ดีใจด้วยนะครับท่านที่สมหวังดีใจด้วยนะครับท่านที่ ไม่สมหวังก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรถือว่านะครับแต่สนใจลูกใหญ่ไม่ใช่มาจากไหนไม่สนแล้วพอเทพปัดลงไปอย่างเดียวไปอย่างเดียวไปอย่างเดียวแล้วไม่มองแล้วหน้าไถอยู่แล้วหน้าไถอยู่แล้วว่าไงลูกใหญ่ลูกใหญ่เหินไม่เหินเอาแล้วเอาแล้วหน้าไถอยู่แล้วยืนสองคนแล้วยืนสองแล้วยืนสองแล้วว่าจังไหนโว้ย
ว่าจังไหนว่าจังไหนว่าจังไหนนะครับดาวทีมเรือจากเพียงของผมเทพจากบ้านโพไทยแล้วครับพายพายเปิดพายเปิดพายเสียพายสีพายที่เข้าหาใจบอกว่าเที่ยวนี้สบายสบายเอาแล้วครับเอาแล้วครับสู้ไม่สู้ลูกเรือใจลูกเรือใจสับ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 ตัดตามจี้ตามก่อนตามก่อนตามจี้ขึ้นมาแล้ว
ลูกใหญ่ปี้ลูกใหญ่ปี้ปี้บี้มาบี้มาเทพผมเทพผมเทพผมหนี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 สุดเกียร์แล้วครับตอนนี้หนีสุดเกียร์แล้วเทพผมหนีสุดเกียร์แล้วเอฟซีวันหนีสุดเกียร์แล้วตามมาลูกใหญ่ตามมาลูกใหญ่ตามมา
50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายยังหนีอยู่นั่งหนีอยู่ว่ายังไงลูกเรือใจไล่จี้ไล่สับจะทันจะทันหรือไม่ทันว้าวเข้า
เส้นชัย
ไปเร็ว
ขอบคุณเรือทั้งสองลำนะครับสู้กันแบบ
นะครับ
มันเลยครับ เอาพี่น้องครับ
เข้าที่สังเกตดู
ครับ
อยู่กลางวังนี่
เดี๋ยวซิซี่เมืองซูซี่เนาะพี่น้อง
เรือชายใหญ่นะครับเชิญครับ
ตกเมื่อกี้นี่ได้นี่นะ แสบมันจะได้แสบนะ
แล้วจะอยู่บ้านเจ้าคนนี้
ออกว่าจากหนาได้ไม่หนาได้ เพื่อมอด
ชายใหญ่นะครับรอบ เข้าชิงชนะเลิศประเภทกนะครับเทพพรชัย ขุนรามโฮวัน ที่ปูนาวานะครับ แล้วก็ ที่ประเภทขอก็หลวงพ่อพันล้านนะครับ ทอง99แล้วก็สีแดง แล้วก็ แล้วก็ สีน้ำเงินสอง
มันใส่กับข้าว
รุ่งเรืองชัย รุ่งเรืองชัย เทพพรชัย
ใส่มันดอก มันใหญ่เกินไปนะ
ขุนรามขุนราม นิสุโธลาวานิสุโธลาวา นิสุโธลาวาโอเคครับ
เขาต้องให้กินกับกันน้ำกันมันยังเข้ากัน
โอเคครับ ผมจะให้จับ เที่ยวแรกผมจะให้จับว่าใครจะได้จับ
กินอันหนึ่งสองอันก็อิ่มเอาเลยพี่น้อง
เนาะ ว่านี่ก็อิ่มเลย
ครับผมครับ ขอก่อนครับ หลวงพ่อจับก่อนจับเที่ยว
เอามา
กำลังเตรียมแข่งแล้วพี่น้อง
เพื่อจับ
ยังอยากโดนอยู่กระถึกแน่เพราะว่าเขาเจ้าใกล้อยู่เขาเจ้า
เอา มาอีกแล้ว
ขอนี่
เอาท้ายไม่อยู่อีกแล้ว เอาท้ายอยู่แล้วนางสาวจันเพ็ญ
เป็นนางสาว
เป็นนางสาว
มีเจ้าแม่ด้วยนะครับเที่ยวนี้เจ้าแม่บุญศรีสอนสมเด็จโอ้โห
ขอนหลวงตาจุ๊บโอ้ขวัญจากบางไทรใหญ่มุกดาหารส่วนนางที่สามสาวสวยจันเพ็ญสาวสวยจันเพ็ญจากบ้านด่านไสทองส่วนนางที่สี่ในนามของเรือเจ้าแม่บุญศรีสอนสมเด็จเอาละครับจากอาวุธของดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเอาละพี่น้องสี่ลำมาเที่ยวนี้ใครจะเป็นหนึ่งใครจะเป็นสองใครจะเป็นสามใครจะเป็นสี่ดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครทำใครตามคู่ที่คู่ที่ลูกนี้หยุดต้นครับพี่น้อง
ขอที่ขอทางขอที่ขอทางเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าพ่อเราวังนาวานาวาในแม่น้ำโขงขอที่ขอทางขออนุญาตปูหอยปูปลาอยู่ในน้ำโขงตอนนี้ขอที่ต้องให้เรือสี่ลำที่กำลังออกมาแล้วครับตอนนี้
กำลังมาแล้วพี่น้องกำลังแข่งมาแล้ว
ไม่ใช่หลวงตาจนหงวันนางสาวจันเพ็ญเจ้าแม่บุญศรีสอนสมเด็จกำลังออกมาขอที่ขอทางตอนนี้หัวเรือเปลี่ยนกันอยู่เปลี่ยนกันอยู่ดูให้ดีครับพี่น้องเอ๋ยยังไม่มีใครได้เปรียบเสียกันตอนนี้ออกมาแล้วออกมาแล้วประมาณ300 เมตรแล้วครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ๋ยใครจะชนะใครชนะใครชนะใครไม่ได้หนึ่งสองสามพี่น้องก็ดูพี่น้องก็ดูถ้าไม่ดูเพื่อนไม่ดูพี่น้องอาจจะไม่รู้เอาละเว้ยฉีกเก่งมาแล้วฉีกหนีมาแล้วเจ้าแม่บุญศรีหนีมาแล้วเจ้าแม่บุญศรีหนีมาแล้วนางสาวจันเพ็ญว่าบุญศรีจะไปไหนเว้ยจะไป ไหนเว้ย
เอาละครับกอดคอไปเที่ยวที่สามหลังจากคู่นี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครดังใครตามเอาเลยผู้ว่ากำลังเขาจะไปแล้วแต่เที่ยวนี้ขอเป็นผู้ชนะบอกว่าเลยเอาเลยเอาไปถึงไอ้คนใส่เกียร์ใส่เกียร์มาฟาดเกินลงมาเกียร์มาหัวมาไปมายังสู้อยู่เกียร์หลุดเกียร์หลุดทิ้งแม่น้ำโขงไปทิ้งแม่น้ำโขงไปเอาใส่ไปเอาใส่ไปพี่น้องคู่นี้สูสีแล้ว
ไปไหนเจ้าแม่จะไปไหนเจ้าแม่ตอนนี้นางสาวฉันเป็นนางสาวนะจ๊ะฉันเป็นนางสาวนะจ๊ะเจ้าแม่จะไปไหนนางสาวนางสาวนางสาวแต่ลงน้ำก่อนแล้วนางสาวแต่ลงน้ำได้ก่อนแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเอาละเว้ยหัวเดินแล้วกันแล้วสมัครกัน แล้วแล้วกันแล้วเจ้าไม่ใจเจ้าไม่ใจแล้วเลยเว้ยแล้วเลยเว้ยก้มแล้วก้มแล้วสาวลึกเข้าไปแล้วสาวลึกเข้าไปแล้วเอาจัดเป็นจัดเป็นว่าไงแผ่วไม่แผ่วแผ่วไม่แผ่วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาละครับจัดเป็นจัดแซงจัดแซงบุญ สีผู้สีตีมีไข่ก๊อกผู้สีผู้สีไข่ก๊อกสามเริ่มจะแซงผู้สีจะแซงผู้สีจะแซงการเป็นผู้สีการเป็นผู้สี
มีชัย
เข้าเส้นชัย โอ้ยนะครับเรือ หลวงตาจูมนี่สงสัย ไปนิมนต์ไม่ทัน
มาอีกเลยพี่น้อง ฮอบสองเนาะ ทีมที่สอง
นางสาวสวีวันบ้านตุงนาทีใส่ผู้ทองเอาไว้เปิดอัดกันมาต่างคนต่างไม่ไหวนะไม่เกรงอกเกรงใจไม่เกรงศักดิ์เกรงสีในเที่ยวนี้บอกว่าตายเป็นตายไม่ยันไม่ยันแล้วบ่ยันแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องเจ้าพ่อลุงสมานจากอุบลราชธานีอยู่ร่องน้ำที่สองครับอยู่ร่องน้ำของเจ้าพ่ออยู่อุบลราชธานีตอนนี้กำลังเปลี่ยนกันอยู่กับนางลาวทองนางลาวทองเสื้อสีส้มๆอยู่กลางนะครับสองลำนี้อยู่ตรงกลางสีเมืองอยู่ฝั่งสีเมืองพี่น้องพี่น้องพี่น้องเก้าถิ่นเมืองเยอรมันอยู่ฝั่งครับสีเมืองอยู่ฝั่งพี่น้องจากนางสาวชวีวันอยู่ฝั่งสปป.ลาวสี่ลำดูไกลๆดูไงหัวเรือสมันเตอร์เสมอกันเอาใจช่วยเอาใจช่วยมาพี่น้องมาช่วยกันมาช่วยกัน
แล้วเว้ยเป็นอะไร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 ตอนนี้หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ไปที่ไหนเห็นแล้วเห็นแล้วมองเห็นชัดเจนแล้วสีเมืองได้ลำน้ำหรือยังสีเมืองได้ลำน้ำได้สีเมืองสีแดงว่าไงหนีแล้วหลาวทองหลาวทองว่าไงเฮ้ยชาววิวันชาววิวันจ๋าเราน้ำที่ไปเลยไปเลยอาบแล้วอาบแล้วเขาจ้วงเราสาวลงไปแล้วสาวเข้าไปแล้ว
เอาสาวลึกสาวลึกแล้วครับลงน้ำที่สามนำเหลาทองเริ่มจะหนีแย่เล็กน้อยถึงการลงน้ำที่สามเหลาทองจะหนีติดตามตัวเจ้าพ่อลุงหมาจากบริจาคไล่กอดคอไล่คุณเอาไว้สูสีลงน้ำที่สามเหลาทองเหลาทองชาวีวันสาวทองชวีวันว่ายังไงเหลาทองเริ่มจะแรงแสงขึ้นมาเหลาทองหนีออกมาเหลาเทียเหลาทองเหลาทองลอยหน้าลอยตาลอยตาชวีวันชวีวันชวีวันกับเรือมันว่ายังไงสีเหลืองพายหน่อยเว้ยพายหน่อยเว้ย
ร่องน้ำที่สี่กับร่องน้ำที่สองครับร่องน้ำที่สี่กับร่องน้ำที่สองตอนนี้เบียดกันอยู่นะครับแต่ว่านางหลาทองนั้นโอ้โหไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
เหลาทองสับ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 เหลาทองสับเหลาทองเหลาทองสับเหลาทองสับเหลาทองเหลาทองเอาชวีวันชวีวันชวีวันเรือมัน
ชวีวัน
ชวีวัน
ปล่อยเรือ ไหล
เข้าเส้นชัย
โอ้โหนางลาวทองอยู่ร่องน้ำที่สามครับ
จักไผเป็นไผ
ใครเป็นไผครับพี่น้อง
ยังอีกเนาะยังพอได้สักแค่
ใส่เสื้อสีฟ้าครับเที่ยวนี้
ปั่นบ้านกรุงสมบัติ
หอบซิ่งเนาะพี่น้องเลยนะ
ที่สองลูกเมืองไทยบ้านด่านใสผู้ทองสปป.ลาวร่องน้ำที่สามสีเมืองเอาละครับสีเมืองสองเป็นเมืองที่ของพี่น้องจากชานุมานบ้านชานุมานส่วนร่องน้ำที่สี่ร่องน้ำฝั่งกระโดดหลวง พ่อออดพันล้านพันล้านวัดแจ้งวัดแจ้งนาโกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารทั้งสี่ลำเปิดมายังเสมอยังเสมอกันครับพี่น้อง
ออกมาแล้วหลวงพ่อพันล้านหลวงพ่อพันล้านครับอยู่ร่องน้ำที่สี่ครับสังเกตดูร่องน้ำที่สี่ครับกับอยู่ฝั่งครับร่องน้ำอยู่ฝั่งกับร่องน้ำที่สี่ครับตอนนี้พี่น้องเอ๋ยหลวงพ่อพันล้านจากวัดแจ้งมุกดาหารออกมาแล้วสีเมืองสองอยู่ร่องน้ำที่สามครับพี่น้องสีเมืองอยู่ร่องน้ำที่สามรุ่งเรืองชัยรุ่งเรืองชัยอยู่ร่องน้ำที่สองเจ้าแม่ไซทอง99อยู่ร่องน้ำที่หนึ่งหมายถึงอยู่ฝั่งครับพี่น้องออกมาแล้วมาแล้วมาแรงมาแรงแล้วก็หลวงพ่อพันล้านหลวงพ่อพันล้านเอายังไงเอายังไงต้องทำต้องทำต้องทำสีเมืองสองก่อนครับพี่น้องเอ๋
โอ้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไปแล้วหลวงพ่อวัดเข้ามาหลวงพ่อไปแล้วไม่สนใจแล้วจีวรปลิวไปแล้วจีวรปลิวไปแล้วสีมาเมือง
ย
อ้ากองเชียร์
ครับ สีเมืองจะกอดคอจะกอดคอจะกอดคอมาแล้วแล้วโอ้ยโอ้ยรุ่งเรืองใจรุ่งเรืองใจว่าไงใช้ช่อง99
กองเชียร์ขนาดแล้วพี่น้อง
99ด่วนไม่ด่วน9 ไม่ 9 9 ไม่ 9ไปแล้วโอ้หลวงพ่อวัดไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้วหลวงพ่อ
เอาละครับหลวงพ่ออ๋อไม่สนใจใครลอยมาลอยมาลอยมาคนงานสัตว์อย่างเดียวบอกเห็นเรื่องชัยแล้วแต่เรื่องนี้หลวงพ่อลุงเรืองชัยลุงเรืองชัยแล้วกอดคอแล้วกอดคอจะแซงลุงเรืองชัยจะแซงได้หรือไม่ลุงเรืองชัยจากสมบูรณ์เราจะแซงจะแซงลุงเรืองชัยจะแซงจะแซงลุงเรืองชัยจะแซงจะแซงแล้ว
โอ้
หนีไปไหนจะหนีไปไหนลุงเรืองชัยจะหนีไปไหนโอ้ไปแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อเอาจะได้มาลุ้น
ยพี่น้องจับตาดูจับตาดู เอาแล้วเอาแล้วหมดจะหมดแล้วหมดแล้วหมดไม่หมดหมดไม่หมดหลวงพ่อวัดว่าไงหลวงพ่อวัดใส่หัวแล้วใส่หัวแล้วเอาแล้ว
ลงน้ำที่สองกับลงน้ำที่สี่ครับตอนนี้ ไป
จะ
ตัว
แล้ว
แซง
เดียวตัวเดียว
ลุงเรืองชัยจะแซงจะแซง
สีน้ำเงิน
เอาไป
ลุงเรืองชัยจะแซงหลวงพ่อ
ลงใจ ลงใจหลวงพ่อวัดหลวงพ่อวัดหลวงพ่อวัดลงใจ
บัดไปบัดบัดไปบัดบัดไปบัดหลวงพ่อจะแซงจะแซงลุงเรืองชัยจะแซง
ลงใจ ลงใจ ลงใจเอา
จะแซงจะแซงหลวงพ่อบัดไปบัดไปบัดบัดไปบัด
ไปแล้ว หนี
บัด
หนีหนีหนี
เข้า
โอ้โห
ใช่
หลวงพ่อออดพันล้าน
โอ้ย
หนีรอดหรือไม่รอดต้องรอผลต้องรอผล
โอ้ เอา
ครับขอบคุณพี่น้องชาวเรือ
ต้องรอผล
ทั้งสี่ลำครับ
ร่องน้ำที่สองสีเมืองสองกระทิงแดง รอผลครับท่านผู้ชมรอผล โอ้โห
เอา
รุ่งเรืองชัยครับ รุ่งเรืองชัยร่องน้ำที่สอง
แล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิได้เมื่อแล้วล่ะเนาะ
เร็วทันใจไวทันตานะครับ ตอนนี้
เพราะว่า
ออกกอทุนแล้ว โอ้โห ตาโพบ้านตาโพบ้านโพนครไอเสาร่องน้ำที่สามเทพพรบก
รอบสุดท้ายเนาะพี่น้อง ส่ง ส่ง
เอสซีนาวาจากบ้านโพชัยบ้านโพชัยอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารร่องน้ำสี่ขุนหลามโพไฟจากบ้านชายใหญ่มุกดาหารเปิดอัดกันมาแล้วพี่น้องเอ้
เพื่อน บ่
เบียดกันแล้วครับลงน้ำที่สองกับลงน้ำที่สี่ตอนนี้รู้สึกว่าเรือจะครบโม่สูสีเบียดกันอยู่ลงน้ำที่สี่ขุนรามหงไฟกับลงน้ำที่สามเทพพรพรเอาละครับเบียดกันอยู่ตอนนี้มาดูมาดูเทพ
ย
นี่ที่หนึ่งนะตัวนี้บ่ ซิงเนาะพี่น้องเลยนะ
ขุนรามหกวัน ขุนรามหกวันอยู่ทางฝั่งร่องน้ำที่สี่นะครับ ขุนรามหกวัน ร่องน้ำที่สาม เทพพรพรหม ร่องน้ำที่สอง เทพพรชัย เทพพรชัย วิ่งสุดโต วิ่งสุดโต นาวา อยู่ฝั่งเที่ยวนี้ ฝั่งนาวา เที่ยวนี้อยู่สายตา ฝั่งนาวาแล้วพี่น้อง
โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เรือทั้งสี่ลำตอนนี้ ใครเป็นใคร ใครเป็นใคร ตัวเองพี่น้อง หนีไปแล้ว เทพพรพรหม เทพพรพรหม เทพพรชัย เอาแล้ว เอาแล้ว เทพพรชัย เฮิดแล้ว เฮิดแล้ว ใส่แล้ว ใส่ ใส่แล้วเว้ย
ใส่แล้วเว้ย เทพพรพรหม เอสซีนาวา จากบ้านนาโพ เริ่มจะพายแรงแซงหนี พายแรงแซงหนี แต่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ ในเมื่อเทพพรชัย เทพชัยไล่บทไล่บทไล่จี้ ไล่คอ ไล่ประกบแล้ว โอ้โห หัวเรือคู่ขี้สูสีครับพี่น้อง คู่ขี้สูสี ว่ายังไง ว่ายังไง พรชัย
จะหนี เทพพรชัยจะหนี จะหนีได้ไหม เทพพรชัยจะไปไหน เทพพรชัยหนี หนี พรชัยหนี หนี
เอา จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ พรพร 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 พรชัยจี้ พรชัยจี้ พรพร พรชัยจี้ พรชัยจะแซง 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 พรชัย เข้าเส้นชัย ขอบคุณเรือทั้งสี่ลำนะครับ
ครับ อีกแล้ว
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ของผู้บรรยายนะครับ ในนามของผู้บรรยาย ครับ ผมคุณครูเรืองศักดิ์สอนนะครับ จากนครพนมนะครับ ผม
เทพพรชัย เทพพรชัยได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็สิเมือแล้วพี่น้อง แม่น คนก็เริ่มหลั่งเมือแล้วเนาะบัดนี้ เฮากำลังสิลงเนาะพี่น้อง ยังถ่าพี่นางเนาะ ตอนนี้ก็คนก็หลั่งเมือหลายแล้ว ยังถ่าอยู่เนาะ คนเข้ามายังบ่ครบ เขาเจ้าหาเฮือมาเนาะ
บักใหญ่เด้
แม่ เฮาสิขึ้นไปนอน
ใหญ่เนาะ ใช่บ่
เออ